หรับแขกรับเชิญของเราท่านนี้เนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมได้ฟังไปเบื้องต้นแล้วก็คงรู้ว่าเธอมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ตอนที่สามแล้วนะคะ FC
แต่เมื่อสักครู่นี้ผมขอเล่าย้อนไปบอกว่าเขียนรายชื่อคนนะเอาไว้ถึงสามหน้ากระดาษเลยทีเดียว แต่ก็ทยอยชวนคนมาเรื่อยๆ แล้วก็ยอดธุรกิจก็ดี รายได้ก็ดี แปลว่าต้องมีคนในเครือข่ายเยอะมากใช่ไหมครับ
ถามว่าตอนนั้นนะอาจารย์ที่พี่หอมหารายชื่อนะคะ ไม่ได้ไปหรอกค่ะ
เขาไม่ได้ไปด้วยเพราะไปไม่ครบ
ค่ะ ไม่ครบค่ะ ส่วนมากจะได้คนที่ไม่รู้จักอะค่ะ
อืมครับทีนี้พอเราเริ่มต้นชวนไปเรียบร้อยเนี่ยนานวันเข้านานวันเข้าเนี่ยคนที่ชวนมาได้ก็ต้องได้รับการดูแล
ใช่ค่ะ
เรามีวิธีการดูแลเครือข่ายยังไงใช้เคล็ดลับอะไรในการที่จะทำให้คนในเครือข่ายอยู่กับเราแล้วมีความสุข
พี่หอมเป็นนักการเมืองท้องถิ่นใช่ไหมคะอาจารย์พี่หอมก็ใช้หัวใจตรงนั้นล่ะค่ะ
ครับ
มาทำงานตรงนี้ เราเป็นนักการเมืองท้องถิ่น เรามีใจอยากให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า ยิ่งพี่หอมมาเจอกิฟฟารีนที่รู้ว่ามันใช่ พี่หอมก็ อยากให้เขามีรายได้เหมือนพี่หอมคนที่อยู่ที่พี่หอมรู้จัก
ครับ
แต่ละคนเศรษฐานะต่างกันค่ะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นคนที่มีเงินหรือว่าเป็นคนรวยค่ะ
ครับ
อ่า พี่หอมก็เลยแนะนำสิ่งที่ดีให้เขา
อืม
ค่ะ อยากให้เขารับสิ่งที่ดีเหมือนพี่หอมไง พี่หอมอ่า
ครับ
ทุกวันนี้ถามว่าตัวเองรู้ว่ากิฟฟารีนเนี่ยมีอะไรดีๆเยอะ สินค้าเราก็ดี
ครับ
อ่า ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะคะ อาจารย์ เหมือนทุกวันนี้ค่ะ ทุกคนก็ล้างหน้าแปรงฟันอยู่แล้วแต่ไปซื้อที่ไหนได้อะไรกลับคืนมา
อืม
พี่หอมก็เล่าแบบนี้ค่ะ
ครับ
เพียงแต่เปลี่ยนที่ซื้อที่ใช้และเป็นธุรกิจมีรายได้ มีประกันคุ้มครองเนี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่หอมก็ เจอคนก็ชวนค่ะ ชวนทุกที่ค่ะ
อืม
ชวนเล่าสิ่งที่ดีให้ค่ะ ชวนทุกที่
ครับ
แล้วพี่หอมก็ได้องค์กรมาเยอะค่ะ ก็มาจากคนก่อสร้าง ชาวไร่ชาวนาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทำให้เขามีรายได้ค่ะ
อืม
พี่หอมก็ภูมิใจมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับว่าการเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเราต้องมีความเสียสละ
ใช่
มีความอดทนแล้วก็เหมือนกับปรารถนาที่อยากจะช่วยเหลือคนให้คนอื่นเนี่ย มีความสุขใช่ไหมพี่หอมก็เลยเอาสิ่งเหล่านี้เสียสละอดทนแล้วก็ช่วยเหลือเอามาใช้ในการทำงาน
ค่ะ
ครับ
พี่หอม เสียสละอดทนใช่ไหมคะ คิดดีทำดีได้ดีอีกค่ะ
อืม
พี่หอมจะบอกทีมงานอย่างนี้ค่ะ วันนี้ส่งต่อด้วยการแบบวันนี้พี่หอมเล่าสิ่งที่ดีและให้เขาเล่าสิ่งที่ดีต่อคนอื่นค่ะวันนี้ในกิฟฟารีนก็เหมือนหัวใจเป็นนักการเมืองแหละค่ะ
ครับ
พี่หอมเอาตรงนี้มาใช้ คืออยากให้คนอื่นได้ดีและช่วยเหลือคนอื่นเรามีส่วนด้วยช่วยเหลือคนอื่นเราดีใจอะค่ะหากคนอื่นเห็นทีมงานประสบผลสำเร็จค่ะ
ครับ
พี่หอมดีใจมากๆค่ะ
ครับแล้วเราเองชวนคนมาเยอะๆเนี่ยแน่นอนที่สุดส่วนใหญ่เนี่ยคนก็อยากจะใช้สินค้าหรือเราเรียกว่าเป็นสมาชิกผู้บริโภคใช่ไหมฮะสนใจสมัครแล้วก็เป็นผู้บริโภคสินค้าไปเพราะเริ่มต้นพี่หอมเองก็ก็เป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกันทีนี้ มีเทคนิคหรือมีวิธีการอะไรไหมฮะที่เราจะเปลี่ยนผู้บริโภคให้เข้ามาสนใจทำธุรกิจ
แรกๆนะคะพี่หอมก็ดูแลในฐานะผู้บริโภคค่ะ สร้างสายสัมพันธ์ไปเรื่อยๆเล่าสิ่งที่ดีพี่หอมก็เอาความเปลี่ยนแปลงไปให้เขาดู
อืม
ก็จะเล่าว่า เราเล่าอย่างเดียวไม่ได้นะคะอาจารย์อ่าวันนี้ว่าเราเอาจริงแค่ไหนอ่าค่ะต้องหาหลักฐานพี่หอมก็จะเล่าเรื่องรายได้ทุกวันนี้ทำอะไรอยู่พี่หอมก็บอกว่าอยากมีได้อีกกระเป๋าไหมอ่าพี่หอมก็เล่าว่าพี่หอมได้เดือนเท่านี้เท่านี้แล้วพี่หอมก็เปรียบเทียบ
ครับ ต้องหาหลักฐาน
ทีมงานพี่หอมเขาก็ได้วันนี้กิฟฟารีนไม่ได้ทำยากนะคะอาจารย์ใครก็สามารถทำได้แต่วันนี้เราต้องมีความเข้าใจก่อนค่ะพี่หอมก็เล่าเล่าเรื่องรายได้เอารายได้ไปให้ดูบ้างก็อยากให้เขาได้เขาก็เริ่มเข้าใจค่ะก็พาเข้าเรียนรู้ที่ห้องประชุมค่ะ
ครับ อืม ครับเหมือนกับว่าเราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าถ้าเขาเป็นผู้บริโภคต้องทำให้เขาพอใจกับการบริการของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ แล้วเราเองอ่ะก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เขาเห็น
ใช่ค่ะ
เขาต้องรู้สึกเรารายได้ดีขึ้น
ค่ะ
เรามีความสุขมากขึ้น
ค่ะ
พี่พี่หอมพูดไว้ประโยคนึงบอกว่าพูดอย่างเดียวไม่ได้นะคะอาจารย์ต้องมีหลักฐานด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
<laughs> หลักฐานของการเปลี่ยนแปลงมีส่วนไหมทำให้ผู้บริโภค เปลี่ยนจุดยืนมากลายเป็นอยากทำธุรกิจ
มากเลยค่ะอาจารย์ตรงนี้มากเลยค่ะ
พี่หอมใช้หลักฐานอะไรบ้าง
พี่หอมจะมีสลิปไปให้ดูมั่งเงี้ยค่ะ
อ่าสลิปเงินเดือนสลิปเงินปันผลของเรา
ค่ะสลิปเงินปันผลเส้นขอบฟ้าที่หอมลงรูปอะค่ะทีมงานนะคะพี่หอมก็จะเล่าว่าตรงนี้เป็นแค่หนุ่มก่อสร้างและเป็นชาวไร่ชาวสวนสามารถได้เดือนสองสามหมื่นนะคะและเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยค่ะวันนี้เราเราก็ดูดีขึ้นไงคะก็เมื่อก่อนจากที่พี่หอมทำงานก่อสร้างหน้าดำดำเนี้ยค่ะ
อ่า ครับ ครับ อืม
แล้วก็ไม่ใช่แบบนี้นะคะอาจารย์แรกๆจริงๆเลยค่ะเขาก็ว่านี่เพราะอาหารเสริมกิฟฟารีนเหรอพี่หอมว่าใช่อย่างเงี้ยค่ะก็เข้าทางเลยไง
ครับ อืม อืม
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายๆอย่างนะแต่พอทำงานไปได้สักพักหนึ่งทราบว่าก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่หอมอีกครั้งหนึ่งเรียกว่าครั้งแรกจุดที่วิกฤตก็คือครอบครัวมีหนี้แต่พอทำกิฟฟารินไปได้สักระยะหนึ่งพี่หอมก็เจอเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้จิตใจของตัวเองเนี่ยต้องเรียกว่า มันเหมือนหมดกำลังใจ ยังไงอยากให้ช่วยเล่าตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงฮะ
ตอนแรกพี่หอมเดินมากับแฟนใช่ไหมคะ
ครับ
เริ่มแรกช่วยกัน ขึ้นตำแหน่งช่วยกันขยายงานค่ะแฟนเป็นคนพูดไม่เก่งค่ะแต่เขาพยายามพูดค่ะขับรถให้เขาก็หัดพูดค่ะหัดพูดเรื่องกิฟฟารีนค่ะ
ครับ อืม
เขาก็ happy มากตรงนี้ค่ะ
อืม
ขึ้นตำแหน่งวีนัสค่ะปรับดับเข็มวันที่ห้าห้า ห้ามีนาค่ะวันที่สิบพี่หอมติด junior ใช่ไหมคะแฟนก็ขึ้นเวทีใหญ่ค่ะที่งานไบเทคค่ะวันที่ยี่สิบห้าพี่หอมไปคอร์สเก้าหลักการที่ลพบุรีค่ะวันนั้นแฟนไม่ได้ไปทุกครั้งไปด้วยกันวันนั้นเขาจะไปช่วยลูกชายขยายงานค่ะ
อืม
พี่หอมอยู่ในห้องประชุมค่ะได้คุยกับแฟนเลยค่ะ
อืม อืม
แต่พอพี่หอมออกจากห้องประชุมเพื่อนโทรไปค่ะ
อืม
พี่หอมตกใจมากเลยเพราะว่าตอนสี่โมงสี่โมงเย็นนะคะพี่หอมโทรมาหาแฟน แฟนไม่รับสายค่ะโทรมาหาแม่แม่ไปหาแฟนอยู่ค่ะแฟนอยู่ทุ่งนาค่ะเสียชีวิตที่ทุ่งนาค่ะ
เป็นอะไรฮะ
พี่หอมก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเขาเสียชีวิตแบบฉับพลันเลยค่ะ
อ๋อ
เอาฉับพลันเลยก็คือเหมือนว่าหมอวินิจฉัยว่าเป็นหัวใจล้มเหลวอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็
ตรงนั้นพี่หอมเสียใจมากเลยค่ะ
ก็เรียกว่าสามีคู่ชีวิตของเราก็ก็ไม่อยู่ละในจังหวะนั้นเนี่ยพี่หอมก็ต้องเรียกว่าเจอความทุกข์รอบที่สอง
หามากเลยค่ะ
นะ แล้วมีวิธีการยังไงดึงใจของตัวเองให้ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
พี่หอมคิดว่าวันนั้นถ้าไม่พี่หอมไม่มีกิฟฟารีน ไม่มีทีมงาน วันนั้นพี่หอมมีลูกแค่สองคนใช่ไหมคะแต่มันไม่ใช่แล้วค่ะณปัจจุบันพี่หอมมีทีมงานมีลูกทีมที่ฝากความหวังไว้กับพี่หอม
ครับ ครับ
ฝากอนาคตไว้ด้วยไงคะพี่หอมเลยพี่หอมเสียใจมากค่ะอยู่กันมายี่สิบเจ็ดปีพี่หอมไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากพี่หอมไม่มีตังค์พี่หอมก็ไม่เคยทะเลาะกันค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนั้นถามว่าเขาเหมือนชีวิตจิตใจเป็นทุกอย่างทุกอย่างพี่หอมเลยค่ะถามว่าถ้าพี่หอมตายวันนั้นได้พี่หอมน่าจะตายตามเขาแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่วันนั้นพี่หอมกลับมาหันเอาวิกฤตเป็นโอกาสค่ะความเสียใจพี่หอมร้องไห้มาหลายเดือนมากเลยค่ะอยากอยากให้เวลาผันไปเร็วๆเร็วๆพี่หอมได้ลืมไงคะทุกวันนี้ยังไม่ลืมเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้ถ้าไม่มีพี่พี่หอมไม่มีกิฟฟารีนคนที่เดินข้างทางอะค่ะ
อืม
ที่หิ้วขยะหิ้วถุงอะไรเนี่ยนะเป็นพี่หอมแน่นอนค่ะ
อ่า
แต่วันนี้พี่หอม พี่ผันตัวเองขึ้นมาเพราะพี่หอมมองเป้าหมายตรงหน้าค่ะพี่หอมบอกมาตั้งแรกแล้วไงวันนี้คนเราไม่โชคร้ายเสมอไปค่ะพี่หอมต้องมีวันโชคดีไงคะพี่หอมโชคดีจากหนี้เป็นล้านนะคะอาจารย์อยู่นี้พี่หอมเหลือหนี้นิดเดียวค่ะแสนกว่าบาทค่ะ
อืม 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 อืมจากนี่เป็นล้านเลยนะ
เงินกิฟฟารีนค่ะ
ครับ
อ่า
มันเหมือนกับเรามีความเขาเรียกว่าคนเราไม่โชคร้ายไปซะหมดทุกอย่างหรอกแล้วก็ไม่ใช่โชคร้ายไปทุกวันด้วย
ค่ะ
คือพี่หอมเป็นคนที่ใช้วิธีคิดสองจังหวะนะฮะตอนมีหนี้สินก็บอกว่าไม่มีความจนในหมู่คนที่ขยัน
ในหมู่คนที่ขยันค่ะ
แต่พอสามีเสียชีวิตเนี่ยพี่หอมก็บอกว่าคงไม่มีใครหรอกนะที่จะโชคร้ายไปซะหมดทุกอย่าง
ใช่
และเรายังคงมีทีมงานแล้วก็มีเป้าหมายที่อยู่ข้างหน้ารอเราอยู่มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชีวิตเราต้องต้องเดินต่อนะครับและนี่ก็คือวิธีคิดที่เธอสามารถดึงตัวเองกลับขึ้นมาเป็นผู้นำและดูแลทีมงานได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาคุยกับพี่หอมในเรื่องของความสุขและก็ความสำเร็จที่ได้รับจากธุรกิจกิฟฟารีนบ้างจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ มันอยู่ที่หัวใจค่ะ
ครับ
ตอนนี้คุณมีใจ เต็มร้อยหรือเปล่า
อืม
รักในสิ่งที่คุณทำไหม
ครับ
ขั้นแรกคุณต้องมีเริ่มความเชื่อค่ะ
ครับอ่า
เชื่อมั่นในบริษัทกิฟฟารีนเชื่อมั่นสินค้า
ครับ
เชื่อมั่นแม่ทีมที่แนะนำคุณเชื่อมั่นในระบบการเรียนรู้
ครับ ครับ
ที่สุดค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ถ้าเชื่อนะความนี้ตรงนี้ถ้าไม่ขาดความเชื่อก็คือต้องเชื่อตัวเราเองค่ะว่าทำวันนี้ทำไมคนอื่นทำได้เราต้องทำได้ค่ะ
อืม ครับ อืม
ถ้าคิดแบบนี้สำเร็จทุกท่านเลยค่ะ
<chuckles>